ปิดรายได้ช่อง ohana แก๊งเพื่อนไว้หนวด 7 คน ที่มียอดคนตามถึง 8 ล้าน sub พวกเขาจะมีรายได้เดือนละกี่บาท Pigaloo จะได้ฟังครับ มาเริ่มกันที่รายได้ส่วนแรกครับ ยอดวิว ซึ่งผมจะใช้สถิติจำนวนยอดวิวเดือนตุลาคม จากเว็บ Social Blade นะครับ ซึ่งเดือนนั้นช่อง ohana มียอดวิวรวมกันถึง 57 ล้านวิวครับ แล้วเราจะเอาจำนวนนี้เนี่ยไปคำนวณรายได้จาก rate ที่ช่อง SPD เคยพูดไว้ว่า 1 ล้านวิวจะได้ประมาณ 30,000 บาท แปลว่าในเดือนนั้นช่อง ohana จะมีรายได้จากยอดวิวประมาณ1ล้าน7แสนบาทด้วยกันครับ โอ้โห ไม่น้อยเลยนะ ต่อมารายได้จากสปอนเซอร์ เดือนตุลาคมเนี่ยช่อง ohana ลงคลิปไปทั้งหมด 15 คลิปครับ แล้วมีสปอนเซอร์เข้าอยู่ 1 ตัว แล้วเราเนี่ยนำมาคำนวณจาก rate ค่าตัว influ ในอินเทอร์เน็ตครับ ที่ช่องระดับ mega ที่มีผู้ติดตามมากกว่า1ล้าน sub และการลงคลิปสปอนเซอร์ 1 ตัว จะได้ค่าจ้างประมาณ 80,000ถึง700,000 บาท ซึ่งผมก็ตีไปว่าคลิปละ700,000 บาทนะครับทำให้เดือนนั้น ohana มีรายได้จากสปอนเซอร์ประมาณ 700,000 บาท ต่อมารายได้จากการขายเสื้อครับในเพจ ohana Shop ปัจจุบันเขามีลายเสื้อถึง 5 ลายด้วยกันตัวราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 400 ถึง 800 บาท แล้วเราเนี่ยจะเอา 5 ลายนี้มาหาค่าเฉลี่ยครับ ซึ่งจะตกตัวละประมาณ 638 บาท แล้วเราเข้าไปส่องจำนวนคนสั่งซื้อในรอบเดือนนี้เนี่ยจะตกเดือนละประมาณ 275 คนครับ แล้วถ้า 1 คนซื้อเสื้อคนละ 1 ตัว ตัวละ 638 บาท แปลว่าในเดือนนั้น ohana จะมีรายได้จากการขายเสื้อประมาณ 175,000 บาทครับ ต่อมาการ collab ของ ohana และตู้เต่าบิน ซึ่งอันนี้ผมไม่มีข้อมูลหรือแหล่งอ้างอิงรายได้ที่ชัดเจนนะครับ แต่ตู้เต่าบินเนี่ยเขาเล่นใหญ่มากครับ ขณะที่เปลี่ยนทั้งลายแก้ว และมีเมนูใหม่ที่เป็นชื่อของ ohana โดยเฉพาะ ซึ่งดีลนี้ผมว่าไม่ใช่เล่นๆนะครับ เราเอามาอ้างอิงจาก rate influ ที่ดูไปตอนต้นคลิป ผมว่าดีลนี้ ohana อาจจะได้ต่ำๆเลยนะครับ ประมาณเดือนละ700,000 บาท แล้วเราจะเอาสี่ก้อนนี้มารวมกันครับ ohana จะมีรายได้ประมาณเดือนละ3ล้านถึง3ล้าน4แสนบาทด้วยกันครับ โอ้โห โคตรเยอะอะขอย้ำอีกทีนะครับ วันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์รายได้ โดยใช้ข้อมูลและสถิติที่สามารถพอจะเอามาอ้างอิง ไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย